Bogie One L ศูนย์ หนึ่ง Premium รองเท้าคอมแบทรุ่นที่พร้อมลุยทุกสภาพแวดล้อม วัสดุหนังแท้ เคลือบเงา ขัดเงาง่าย น้ำไม่สะสม ไม่ทิ้งคราบ ซิป วาย เค เค แท้ แข็งแรง ทนต่อการใช้งาน รูร้อยเชือกตาไก่ ใช้วัสดุกันสนิม และการเย็บพื้นรองเท้า ที่ช่วยเสริมความแข็งแรง คงทน ใช้งานได้นาน พื้นรองเท้าโพลียูรีเทน ยืดหยุ่นสูง ผ่านการทดสอบการงอ หนึ่งหมื่น ครั้ง ด้วย Amade Shoes Flexing Tester ทนต่อการใช้งานหนัก Shock Absorber Insolase รองรับแรงกระแทก ลดอาการปวดเท้าและปัญหารองช้ำ จากการยืน เดิน วิ่ง ใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิต พิถีพิถันในรายละเอียดแข็งแรง พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะมีเท้าแบบไหน ก็พร้อมรองรับทุกการเคลื่อนไหว ด้วยความสูง เก้าจุดห้า ถึง สิบ นิ้ว และไซส์ที่มีตั้งแต่ สามสิบเก้า ไปจนถึง สี่สิบหก รองรับทุกสภาพเท้า น้ำหนักประมาณ หนึ่ง กิโลกรัม สวมใส่แล้วนุ่ม สัมผัสสบาย ไม่ใช่แค่งานภาคสนาม แต่ยังเหมาะกับงานในทุกวัน ข้าราชการ ตำรวจ ทหาร นักศึกษาวิชาทหาร หรือใครก็ตามที่ต้องการความแข็งแรง Bogie One Tactical ความแข็งแกร่ง ตั้งแต่ก้าวแรก